ไม่อยู่แล้ว นางเอกสาวโบกมือลาค่ายดังยุติสัมพันธ์4ปี ซอยจีสิ้นสุดสัญญากับโกมีดาลิสหลังร่วมงานกันมานาน4ปี เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนต้นสังกัดโกมีดาลิสประกาศว่าวันนี้สัญญาพิเศษกับซอยเยจิ ซึ่งอยู่กับเรามาตลอด 4 ปีที่ผ่านมาได้สิ้นสุดลงแล้ว มิตรภาพของโกมีดาลิส และซอยจีสิ้นสุดลงแล้ว แต่เราจะเก็บความทรงจำอันมีค่าที่มีกับเธอมาเป็นเวลานาน เจ้าหน้าที่กล่าวว่า เราอยากจะแสดงความขอบคุณต่อนักแสดงหญิงแสนสวยซอยเยจีที่เชื่อมั่นในบริษัทของเรา และก้าวแรกด้วยกันในปี 2019 และเราสนับสนุนการเริ่มต้นใหม่ของคุณอย่างจริงใจ และ เราขอให้คุณสนับสนุนนักแสดงหญิงซอยจีต่อไป ขอบคุณ ในขณะเดียวกันซอยจี SEO เยจี ตกเป็นประเด็นข่าวพัวพันกับความขัดแย้งที่ลุกลามกับอดีตคนรักของเธอในปี 2021 นอกจากนี้เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากเนื่องจากข้อสงสัยต่างๆ เช่นความรุนแรงในโรงเรียน และการปลอมแปลงบันทึกทางวิชาการ กระทั่งเวลาต่อมาซอยจีได้ออกมาชี้แจงว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าฉันยังไม่บรรลุนิติภาวะ และ ฉันโค้งคำนับอย่างจริงใจอีกครั้งเพื่อขอโทษที่ทำให้เกิดความผิดหวังมากมาย